ฟังเด้อศรัทธาเจ้าสิเว้าต่อให้จำโจทย์เกิดจากกรดยูริกสะสมในไขข้อ
เออโจด กดยูริก เอามันไปสะสมอยู่ไสก่อ
กรดยูริกเข้าในข้อทุกส่วนอยู่ในกาย
โอ้เข้าเบิดตัว
ให้ได้เจ็บคือเป็นแปรไปหลายแท้
โอ้แปรแขนไปขา
บ่มียาใดแก้เทื่อเดียวให้หายสวง
เป็นตาย้านแท้
พวกกระดูกทับเส้นซุ่มนี่บ่สวงเซา
ดูกทับเส้นนี่แมงนี่ล่ะสำคัญเนี่ย
เป็นหอบหืดเด้อเจ้าฟังเอาเด้อย่าแม่อัมพฤกษ์ภูมิแพ้เป็นแท้เพราะอีหยัง
ฟังเด้อ แท้ หยัง
บ้างก็เป็นน้ำเสื้อกรรมพันธุ์คันเอิ้นว่าการเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ายาฆ่าแมงฆ่าเพี้ยปุ๋ยเร่งเร่งเจริญ
ว่า โอ้สารพิษเป็นเหตุอ่ะ
ยาฆ่าหญ้านี่ก็เอิ้นเป็นส่วนหนึ่งที่ควรจำ
เออ โอ้แม่นสารพิษทำลายเส้นประสาท
อัมพฤกษ์ก็เลยตามป่วยเป็นเห็นแล้ว
เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์
แนวเข้าดมสูดเขาในสมองกับพัดฟอ
สมองฟอก็แม่นหันแล้วมันเมายา
หมอว่าเกิดจากเส้นประสาทนั่นบ่เฮ็ดงานเป็นอาการทำให้แขนขาเป็นรอยๆแห้งก็เหลือหน่อยๆสุดท้ายก็บ่ติง
อืม อืม บ่ติงคิงก็เป็นอัมพฤกษ์สั้นก็สิตายซะติน่ะเนาะ
เป็นภูมิแพ้กะยานิ่งปะปล่อยไก่ตัวบางคนเซ่โซ่ผอมจอยเหลืองลงล่าขาบ่มีแห้งยังถือกินหยังหงายหลังทวน
เออ อืม โอ้โดยเฉพาะผักขะกับแม่ลูกอ่อนเด้อนี่ผักขะแยงหังแล้วจัด
บ้างหัวดวนฟาดพื้นยืนขึ้นก็แห้งวิน
เอาหัววินก็อย่ายืนซั่นตัวเนาะ
จักสิกินหยังเด้ จักสิกินหยังเด้จังสิเศร้าหายสวงเอาเงึดเอ้ย
ว่ามา
มียาดีบ่ละเจ้า
มี อยู่ในนี่ละ
คันหูให้ว่ามา
มีเดี๋ยวสิบอก
บอกเอาบุญกับลุงป้าผู้เป็นมาเวลาผ่านบางคนเป็นมานานบางคนว่าเพิ่งเริ่มเป็นแล้วว่าบ่ดี
ก็บ่ดีแล้ว
ผมโจลงเพียงสำนีมียาดีให้บอกแน่หาซื้อใสผู้ใดขายบรรยายให้ต่อเนื่องผมสิถารับฟังเอาเงึดเอ้ยเอาเงึดเอ้ย้
โอ สุดยอดใบอ่อนสุดยอดใบอ่อน <laughs> เฮ้ยคันแม่นใบบักขามอ่อนลงหม้อต้มปลาไหลแล้วป่านนี่โอ้สุดยอดแท้ๆเหลียเสียเหลียเสีย
เหลือเสื้อจนได้ยัดหมอนแล้ว
เออ บ่ยัดแล้วหมอนสิได้เฮ็ดผ้าห่มอยู่อ่ะ
เอาเฝ้าตอบมาโลดเจ้าผมจ้องสิเฝ้าแล้วเด้บัด
สิเฝ้าไปใส่ดอก
ไปเอาน้องให้อีแม่เราสิไปหาหำไว้ตะเกียหมู
จากหยังดอกนั่นก็ได้เลี้ยงทั้งลูกทั้งหมูเอาเฝ้าก็สิเฝ้าให้ซะนะฟังเด้อ
ว่ามาโลด
<coughs> โอ้นอกกาเอ้ยอย่าสิสอดเอาเด้อบาดนี่นะ ว่ามาฮอดยาแก้ยาดีกินแล้วซวงว่าตี
แม่น
สงสัยอยากสิฮู้ว่ายาแก้แม่นอีหยังว่าตีว่าตี <coughs> มีอยู่ด้วยยาแก้ทิพโอสถเขาเอิ้นซื้อแต่หากินหาซื้อตามร้านนั้นบ่มีผู้ไปขายถึงที่ถือกะตาหรือพายถุงหิวพะลุงพะลังกะบ่มีของแท้ฟังเอาเด้อระวังของปลอมไผซื้อกินบ่เซาจ้อยหน่อยหลายกะบ่สวงบ้างก็บอกว่าเม็ดบ้างบอกว่าเป็นน้ำอย่าไปซื้อสิบ่เซาฟังเอาเด้อพวกหมู่เจ้าสิเว้าสู่ให้ท่านฟังทิพโอสถเป็นน้ำหยางจังบ่ขายไปมัวมีตัวแทนขายค่ามาจากบริษัทเพิ่นต้องเอิ้นดัวโทรสั่งซื้อจังสิแท้ละแน่นอนยาดีๆมีมาตอนเป็นหน่อยหลายกะหายสวงสมุนไพรแต่เข้าได้กินแล้วบ่ละคายกินหน่อยหลายบ่มีแพ้แต่รักษาบ่มีไร กินบ่โดนกะหาย รับประกันฮอด 100% ล้านกะว่าเซา ใบอนุญาตเข้าเลขที่ บพ. 144444 เด้อ เลขท้ายตามก็คือ 9 144449 จำเอาเด้อยามซื้อเบิง อย่าให้เขาหลอกต้มตั๋วได้สิบ่หาย เป็นยาเม็ดเด้อเอื้อยอ้าย ในซองใสให้เห็นง่าย สลากเหลืองบรรยายสมุนไพรแท้ๆ นามเอิ้นทิพย์โอสถ มีห้าเม็ดในซองนั้น ที่สำคัญสีผะต่างซะเด้ แต่ละเม็ดสีหยังฟังให้ดีเด้อพี่น้อง ของแท้กะแม่นคือ ห้าเม็ดมีสีส้ม สีเหลือง ดำกะแม่น หนึ่งเม็ดดำ สองเม็ดเหลือง สีส้มสองตามท้าย จำเด้อยาย สองส้ม สองเหลือง ดำหนึ่ง สลากเหลืองบอกให้บรรยายไว้บ่อนที่มา ทิพย์โอสถออกหน้าสรรพคุณสี่บ่ง บ่อนผลิตกะบ่งซี้ ที่อยู่พร้อมกะชัดเจน จำได้บ่ล่ะกา หาผู้ใดซื้อบอกเพิ่นสังเกตดีๆ เด้อ วิธีกินทานนั่น หลังอาหารมื้อสองเทื่อเด้อ หลังข้าวงายหนึ่งครั้ง หลังข้าวแลงแล้วอีกหนึ่งหน หลังอาหารยามเช้า หลังข้าวแลงมื้อสองเทื่อ ผู้ปวดหลายกินหลาย ผู้ปวดหน่อยกินหน่อย ตามแท้แต่ผู้เป็น อีกอันหนึ่งกาเอ้ย อีกอันหนึ่งกาเอ้ย
โอ้ย ใกล้สิหลับแล้วผม สิว่ามา อาวเอ้ย
เอาฟัง ผู้กินยานี่แล้วให้คะลำอย่างหนึ่ง
คะลำคืออิหยัง เว้าสู่ฟังแหน่อาวเอ้ย
เออ คะลำก็คือห้ามกินยานี่มีอยู่หนึ่ง
ห้ามอิหยังล่ะอาว ก็ว่ามาให้มันแล้ว
ห้ามเจ้ากินหน่อไม้ประเภทใดก็ตามแต่เด้อ ว่าแต่แม่นหน่อไม้กินยาแล้วให้งดเซา
งดตลอดที่เว้า หรือว่างดคราวเดียว อาวงึดเอ้ย
เออ งดแต่ตอนกินยา ผัดส่วงหายจั่งกินได้
คันอยากหลายซดแต่น้ำ ตอนบ่กินสิได้บ่
โอ้ย น้ำก็ซดบ่ได้ อด อดไว้ส่วงค่อยกิน
อาวงึดเอ้ย ผู้ได้ยินสิสั่งซื้อ ซื้อได้สั่งไผนอ ขอให้บอกชัดแจ้ง ตัวแทนแท้เพิ่นผู้ขาย
เออ ซั่นก็เตรียมกระดาษมาไว้ สอปากกามาจดจ่อ พอเตรียมมาเรียบร้อย คอยจดถ่าสิว่าไป ฟังเด้อหม่องสั่ง จดไว้หลายที่หม่อง สิหาได้ผัดหาหลง สถานีดังโป้งโป้ง ประสงค์สั่งให้ฟังเอา ไผเป็นโรคาใดใส่ใจฟังเป็นความรู้ ผู้ใดโอยปวดเส้น ปวดเอ็นไขคอ ปวดต้นคอจ่องลงใต้หลังท้ายท่อนแอว ดูกทับเส้นนี่หั่งแล้ว อัมพฤกษ์ก็ตามมา สาตามแขนตามขา เมื่อยตามโตเนื้อ หอบหืดภูมิแพ้เก๊า ประจำเดือนปวดกะแม่น แสนสิทุกข์ยากยุ่งลุงป้าอย่าละเลย โทรสั่งเลยตามเบอร์เว้า เอามากินให้หายส่วง พ่อแม่เอ๋ย รับประกันได้เลย กินแล้วเซาส่วงจ้อย เปอร์เซ็นต์ 100 ข้อยรับรอง ข้อยรับรอง อีหลีเด้อ อีหลีเด้อ ม่วนบ่กะ กะ กะ โอ้ย ปานนั้นละว่าสิไปเอาน้องให้แม่ไปเอาหำนี่ก็ได้ รับคนสดๆ น้ำลายหยดเต็มสาดอยู่นี่ เปิดเพลงกรอกหูคนเบิ่งกันนะ